สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยในช่องของหนุ่มสุรพจน์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนั่นก็คือโซดานั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันดีนะฮะน้ำโซดามีขายอยู่ตาม ท้องตลาดนะฮะ โซดานั้นมีทั้งผลดีและก็ผลข้อห้ามนะครับที่สำหรับหลายคนที่นะฮะมีโรคประจำตัวครับ จะห้ามดื่มโซดานะครับเพราะว่าจะมีผลข้างเคียงนะครับ อย่างเช่นนะคนที่ นะฮะเป็นโรคกระเพาะนะครับ โรคกระเพาะอาหารเป็นแผลลำไส้เป็นแผลเนี่ยครับ ในกระเพาะอาหารนะครับห้ามดื่มโซดานะฮะเนื่องจากน้ำโซดานั้นมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนประกอบทำให้มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับดังนั้น หากใครที่มีอาการกรดไหลย้อนหรือแผลในกระเพาะอาหารอยู่แล้ว นะฮะการดื่มน้ำโซดาเข้าไปอาจจะทำให้มีอาการ ปวดแสบรุนแรงขึ้นนะครับใครมีโรคดังกล่าวจึงควร หลีกเลี่ยงการดื่มโซดานะครับนะไม่ว่าจะดื่มในทางผสมเจือจางอะไรต่างๆนะฮะในเครื่องดื่มใน ชนิดต่างๆต่างๆที่ผสมโซดานะครับ นะครับแล้วก็ นะฮะดื่มบ่อยก็ไม่ดีนะครับทำให้ร่างกายนั้นขาดน้ำนะฮะ ถึงแม้ว่าโซดาจะช่วยให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะฮะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะฮะ หลายๆคนคงจะชอบนะครับว่า ดื่มโซดาแล้วไม่อ้วนนี่ฮะนะช่วยให้ ร่างกายสุขภาพดีแต่ก็ไม่ควรดื่มเยอะนะครับเพราะว่า จะทำให้ ร่างกายนั้นขาดน้ำ ได้นะครับเพราะว่าโซดานั้นมีส่วนผสมของก๊าซจำนวนมาก จึงให้ร่างกายนั้นนะจึงทำให้ร่างกายได้รับน้ำไม่เพียงพอนะฮะรู้สึกขาดน้ำได้นะครับ แล้วก็ยังทำให้ปอดทำงานหนักนะฮะซึ่งอาจส่งผลเสียต่อร่างกาย ระยะยาวนะครับ นะจึงไม่ควร บริโภคโซดา นะครับแทนน้ำนะฮะให้ให้ ทานเจือจางนะครับทานเจือจางหรือว่าทานน้อยๆนะครับนี่คือข้อห้ามของ โซดานะฮะ จะว่าผลเสียก็ไม่ใช่นะครับ ตามที่เขาวิจัยมาและนัก โภชนาการเขาได้คำนวณมานะฮะในตำรานะครับนี่คือ ข้อห้ามของโซดาส่วนข้อดีของโซดานั้นก็มีอยู่นะครับใช่ว่า โซดานั้นจะ มีผลเสียอย่างเดียวนะครับช่วยให้ ระบบย่อยอาหารได้ดีนะครับ นะฮะ เพราะว่าโซดาเนี่ยมี มีสภาพเป็นกรดอ่อนๆนะฮะเมื่อดื่มเข้าไปแล้วจึงช่วยย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นทำให้เรอระบายแก๊สในกระเพาะอาหารนะฮะ บรรเทาอาการปวดท้อง นะฮะ แล้วก็ท้องอืดได้เป็นอย่างดีนะฮะแก้ท้องผูกนะครับท้องอืดนะฮะดื่มโซดาได้นะครับ นะฮะสำหรับคนที่ไม่เป็นโรคกระเพาะนะครับเป็นโรคกระเพาะก็ไม่ต้องดื่มนะครับแล้วก็นะช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจนะครับดื่มโซดา นะใช้อาบน้ำได้ด้วยนะครับลดความดันโลหิตสูงนะครับ ใช้อาบน้ำนะฮะน่าจะผสมน้ำนะถ้าอาบเฉพาะโซดาก็คงจะไม่ไหวนะครับหรือจะใช้ผสมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับก็ควรจะ ใส่โซดานิดๆมีน้ำหน่อยนะฮะเจือจางจะดีกว่านะครับ จะทำให้ ไม่ไม่ ไม่กัดกระเพาะนะไม่แสบท้องง่ายๆนะครับหรือว่า จะผสมน้ำผึ้งมะนาวนะฮะ ควรจะเจือจางแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ นี่คือเรื่องของโซดาที่นำมาฝากกันวันนี้ในช่องของหนุ่มสุรพจน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ